มะม่วงกำลังออกดอกเหลืองมะม่วงอยู่
อ่าเว้ย
บกมมะม่วง
พักกันดีเลยโอ้
ต้นมัง
ขนาดเลย
ต้นมะม่วงกำลังออกดอกเป็นแถว อยู่บ้านเรากินใกล้สิเบิดแล้วอยู่ที่กำลังออกดอก
เออ
ป้ารถป้าอันนี้แอร์กูบอก
นี่
ใจเย็นๆอ่าเมื่อนี้อันนั้นด็อกเตอร์คำพันธ์พอจีเขาเป็นด็อกเตอร์ได้หมอเนี่ยหมอพรเนี่ยเป็นด็อกเตอร์
ป้าก็เปิดนั้นบ่ได้นะมาห้อง อ้าวแบบ
เออพอในหวังได้บอกว่าด็อกเตอร์
ก็เปลี่ยนใหม่
ด็อกเตอร์คำพันธ์ปฏิภาไปลินทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกคุณได้มือนี้ได้ แล้วก็มีแขกเฮาโอ้เด้มียาเอ้ยมอนแก้วยาเอ้ยตุ้มคำอย่างน้อยยาเอ้ยมุ้ยเพิ่นก็สิมาฮอด
สิไปทะเลเด้อนี่เด้อ
เออไปแถวว่าแถวแอตแลนติกพุ่นเลยเนาะ
ไง
เออ อันนี้เป็นเมืองเสียงชังเดมง วงเวียน นี่เด้คาสิโน
ไปกับอันน้องเจ้า
ออมเกือบขึ้น ตอนแรกเลยงามได้สิงซ่าจนเรามาเท่าก้อน หลังๆจะน้อยก็จะลงมาอาบน้ำแต่เลลิสอยู่แถวนี้แหละ พอดีอากาศกำลังเริ่มอุ่นไปซอกกินข้าวก่อน เด็กเบิ่ง ค่อยเบิ่งซื้อหาอาหารวันนั้นได้กินข้าวว่าเลยกินรถ ค่อยไปเบิ่งซื้อท่าเด้อเดี๋ยวเบิ่งว่ามีอย่างไร
ระวังรถ
ทางมาลายมันต้องปล่อยเขา แอนเดเร่นี่เป็นของค่อย มูลฟิตเป็นของตะมุยเด้อเด้อเจ้าของมูลเดฟิต
โอ้อันนี้ก็เป็นกระแส
โอ้แม็กซี่อันนี้ก็เป็นฟิตเอ่อใส่ใส่ยัง อันนี้เป็นของมาดามนี้ มาดามนี่ดิ โอ้ใส่กินยังเป็นแซ่บแต่จอย
สเต็กของอันน่ะสเต็ก
อังตะกด
ไว้อังเตอร์กดไว้
โปฟิเล่โปฟิเล่
เออโคปิเล่สิ้นสาวห้าน
เอาด็อกเตอร์คำพันธ์โอ้มูลฟิต
มูลฟิต
มูลฟิต
ฟิตนะเว้ย
อันนี้มูล อันนี้เป็นด็อกเตอร์คำพันธ์ แต่ค่อยละแม่นอ่า แอนเดเร่
เสียงเลย
มาถึงทะเลแต่ว่าสายมาพูดอยู่แต่สีนอน
พวกพวกมีตู้มาจากญี่ปุ่นพวกนักท่องเที่ยว
กระโตอิลิกาโต
โอ้ล่ะล่ะพวกพวกแบบ
นางหมอนเพิ่นเก็บโมโต้เพิ่นบอก
<laughs> ยานรถจักร เอ้า
เรียกว่าใกล้ๆเป็นยกล้ออีก
เออ
ย่างที่นี่เด้
เอาทะเลแอตแลนติกมา
Ouais, cinq cents de monde.
เออ
Ça fait un an, hein, on n'est pas là.
Ouais.
Une fois par an. C'est bien. โอ้ มาพี่ไก่เขาก็ได้อาบพี่ไก่
เออก็สิบ่งพอดีเฮาแซ่แล้วบ่ได้หนาวเลยนี่ครับ
น้ำใส
เฮ้ย น้ำสะอาดอยู่
น้ำงามอยู่น้ำ
เออสิบ่ง ฮอดเด้อทะเลแอตแลนติก คักเลย บ่มีท่องเที่ยวหลาย อ้าวมุดไหมมุดไหม โอ้ด็อกเตอร์คำพัน ด็อกเตอร์คำพันเป็นมุดน้ำอยู่อีก มีแห้งปะ โอ้เหรอล่ะคนได้ลิ้นน้ำสมใจบุคือน้ำซีเด้อ อันนี้เป็นอาบมหาสมุทรแอตแลนติกบ่เป็นน้ำซีได้นี่เด้อ อันนี้มันซีโดนเด้อนี่เด้อ โอ้ย เซโดนเซกอง เซบังไฟเซบังเหียง เลตามอนเพิ่นก็อยู่ทางเทิงเพิ่นบุการลงมาเลิกเพิ่นยาน เฮ้ยเย็นเย็น วงวันนี้กัน ลองเลยได้วันนี้พออาจารย์ผ่านลงแล้ว วันนี้เฮาก็ที่ ถึงเวลาเฮาเลยได้วันนี้ เอ้ย โอ้ย ท่วมพี่แล้ว ท่วมท่วมห่ำแล้ว โอ้ย ใส่ดีอยู่ แต่ว่าโอ้ย โอ้บกคือน้ำเงื้อมเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำเงื้อมมันเป็นอันนึงอันนี้น้ำทะเลเด้อเนี่ย อันนี้มหาสมุทรแอตแลนติกเด้อบวยน้ำเงื้อม คนละแนว เด้อ ลงลงบกกันเด้อน้ำสิ โอ้เค็มเค็มอันนี้มหาสมุทรแอตแลนติกโอ้ยอยากพาบอกเจ้ามาอาบนั่นดิเออเด็กอะไรอยู่พุ่นเราก็ยังบุญใส่อาบเลยอันนี้น้ำเค็มแล้วยัดอันนั้นถ่ายอยู่ในน้ำเลยก็เว้นเอาลงใน Facebook กันอย่างเอากระถ่ายอยู่อาบน้ำน้ำงึ้มหมดเออคักคักคักอยากมันจะได้ทะเลไปไว้เมืองลาวดิฮอนฮอนตูนเซ่อยู่แบบนี้มีแหงงงเนาะ
Yeah.
เอออันนี้บ่เป็นน้ำซีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เป็นอยู่เกียงกุสารวันเนาะสเมียเด้ออันนี้
Super. Ouais. Non. Ouais.
อยู่
อันนี้เป็นแม่น้ำ
มหาสมุทรแอตแลนติก
เอ้ย
เออล่ะ
แม่น้ำทะเล
น้ำทะเลอันนี้นะเออครับกำลังแซ่มีแห้งโอ้ย
ก่อนจะได้มาอาบนี่ต้องเดินรถมันร้อยกว่ากิโลเมตรร้อยสิบ
โอ้ ย
ร้อยสิบกิโลเมตร
ถึงบ้านหัวเขาปากมันเต็ม
แต่บ้านมาหอดนี่เว้ย
เลยไว้แมน
เฮ้ย
อยากได้ไปไว้เมืองลาวดิ
อืม
ขึ้นฮอตมาทุกคนเด้ออยู่พุ่นเด้ออยากเอามาอาบน้ำอยู่พี่
ไป อาบแล้วมาเด้อมาเด้อมาอาบเด้อ
เอ้ยเอ้ยมีเวลาแล้วขี่ยนต์มาเด้อไผก็ได้ว่าล่ะอามุดอาจารย์พันธุ์
เฮ้ยอะไร
อ่าแม็กซี่
ฐานกองคำมาเด้อมาเด้อมาอาบน้ำทะเลเด้อบ่เป็นสิมีแต่งุ้มแต่น้ำงัวเด้อ
แมน
เงินบูดบ่อยากเลยยังไปงุ้มแต่น้ำงัวเว้ย
เออ มาพี่เดมายามแน่
มาเว้ย เออพาลูกพาเมียมาดินเลยดิ
ว่าล่ะ โอเค
มาเว้ย
ที่เอาลงแล้วขึ้นฮอดมาทุกคนเด้อทางเมืองลาวเด้อ
แท็กซี่
ไปแซ่เลยก็บ่ได้หนาว
มันบ่หนาวดอกซ้ำนี่เนี่ยแต่ละเทื่อเขาลงขึ้นไปสั่นกับกับเนี่ย
บ่ เอ้ย
อันนี้มันบ่ได้สั่นเลย
แม่นบ่ยกทีนึงผ่านไปถ้ายกสองยามนี่แปลว่าขนาดเดี๋ยวนี้หกโมงครึ่งนึงได้นี่นะ
เฮ้ย
หกโมงครึ่งตะเวนยังอยู่ทางฟ้าพุ่นพูนตะเวน
แม่เว้ย หิว
เอออ่าเว้ย
หิวมันก็บ่หิวอีหลี
เออบ่
บ่เคยกินข้าวแปดโมงแปดโมงครึ่ง
อันนี้ โอ้ย หกโมงครึ่งว่าค่ำประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงนะตะเวนตกดิน โอ้อยากได้ทางนี้ไปไว้ไปอยู่หนองแวงนี่เนาะ ทางในเมืองไปป้าไปหนองแวง
น้อยเจ้าไปอยู่ที่คือบ่มาเจ้ามามันนี่เลย
โอ้ยสวัสดิ์เสวยเดียวทางปันเมืองลาวเวยดินฟ้าอากาศ
กลัวแล้วซ้ำไหนเนาะ
เออบ่ฮ้อนกว่าได้อยู่ลาว หัก
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
เออ
น้อย
โอ้ยยอมเราไปเดี๋ยวนี้นะบ่เป็นเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวว่ามันบ่ว่าลินว่าวลีเนาะเดี๋ยวว่าไปกินอาหารไอ้ ไอ้อันนั้นน่ะไอ้นู่นไหนบ่
ได้สิเป็นดีซังสิ
ชลังนะ
เออไปที่
เป็นดีเออแม่นเด้
แต่ว่าแต่ว่าก็บ่จักได้ข้อยก็บ่จักได้อาหารเราอยู่ไส
ไป ไปใส่ตั้งปี
มี
โอ้ยบ่ไปดอกเฮาบ่ได้นัดเราน้องน่ะ
มีบริที่อยู่เออ
เอาเราบอกเลยเด้ให้โทรหาเราเราบอก
ก็คันมีเลขโทรก็โทรถามตอนแล้วคันจะไปสิยากเนี่ย
เออใครอยากไป
เราเปิดห้างสบายแล้วไง
เอาลูกเราเปิด
เอา ลูกเราเปิด
เล่าคุ้มแต่กี้เราเปิดเนี่ย
ก็โทรถามมันสิเป็นหยัง
เปิดแล้วเราแล้วเราเอาให้ลูกเรา
ก็จะไปฮอตบอลโฮมแล้วก็หยุดแล้วก็โทรถามสิเป็นดี
เออไม่ได้เกี่ยง
แม่มันบ่ได้กินปานใด
วันนี้มาหยามหานอาหาร
ย้ายร้านอาหาร
ลูกไอ้หนูใน อยู่ชะลัง
ธรรมดาว่าสิได้ไปกินอยู่สุเรศ
เออ
นี่แหละที่ว่าจะ
ก็ตรงพันนะอีเดตรงพันนะว่ามานี่
เออเออ
มาลินชะลัง
เว้ยเพราะว่าเพราะว่าเราสั่งด้นเราได้บอกกันนะ
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าคนคำนวณหรือจะเท่าฟ้าลิขิต
แบบนี้
เวลามาลินชะลังกัน
บ่ได้กินจักที
เพราะว่า
ว่าจะมากินนี่
ตรงนู้นในระว่าขันไปแถวมุงแสงอันนั้นแสงสังนี้มุ่งกับแว
มาเวได้มันบ่
แวแล
อ่ะกระทบนะอยู่นี่แม่
อะไร จีนจีน
อ่ะอาลาสันติ
อะไรแม็กซี่
อ่ะสันติ
แม็กกี้เจ้าภาพอีกเทื่อหนึ่งผู้นี้
เออ
ขอบใจต้องโหนเด้อตอนแรก
อ่ะ บ่เป็นหยัง
เว้ย
แม่นต้องโหนได้ดีเด้อ
เอ้ยเบียงเสี้ยออกมาเลย
ตอนเตียงตะมุยตอนแรก
ขอบใจหลาย
เออ
ตอนเที่ยงแม่นตะมวย
ตะมุย
เอาตั้งใจไปนะได้กับตามุย
ตอนแรกแม่นต้องโหน สาธุผู้ขามีบุญจังซี่นะผู้อื่นจะแม่นไผสิเลี้ยงแล้วบัดนี้บ่แม่นแม่นบ่แม่นหมอนแก้ว
โอ้ยสบาย
ให้คำให้คุณ
โอ้ย
มือได้วันเลี้ยง
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
เอาอันนี้เป็นจานบูบุญของเจ้าภาพนะตรงพันไม่อย่างก็ผัดไทยนะโอ
ผัดไทยเว้ย้
ท่านหมอ
ผัดไทยคือแบบ
ด็อกเตอร์พันเป็นกินผัดไทย แต่หมอน่ะกินอ่าโอ้กินกุ้งเพิ่นนะเออกำบัสเนี่ยกำบัส
อืม กำบัสอะไรเว้ย
เฮ้ย
อ่าเสิร์ฟแซ่บ
มีเขา
ตะมุยเลยแม่นอ่า
ผัดไทย
บ่เบิ่งเขา
ผัดไทยโอ้เพิ่นกินผัดไทย
ผัดไทยทะเล
บ่เบิ่งเขาค่อยบ่ต้องหนอค่อยมีเขาได้ค่อยมีเขาได้
ผัดไทยผัดไทยทะเล โอ้ย เมตูตุ้มเลยแม่นบัวบุญเนาะบัวบุญโอ้เป็นเป็นตาแซ่บเด้มาช่วยบักใหญ่
อืมบ่บุญ อืมตัวแห่เปล่า เขาบ่บุญ
เอาเสิร์ฟแซ่บเด้อ
ดีบุญบ่คือกันเด้อ
บัดนี้เพิ่นกินกะเพราอันนี้ตะม่อน
ดีอัน มัน
นั่นแหละก็สิตาย
ออกจากสลังหันเรืออะไรสลังเรือไม่กุ้งลูกไอ้หนูใน
แซ่บหลาย
แล้วเรียบร้อยแล้วเด้ด็อกเตอร์คำพันธ์ปฏิภาเมื่อได้บัดนี้พักผ่อน
นี่จักโมงเลยกินข้าวแล้วนี่ต้องโน
เออเออโมงมาเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งอยู่ใส่โมง
บ่ได้แปดโมงครึ่งพอดี
เออพอดีโอ้พอดีครับเออ
ตัวนั้นบ่ถึก
บ่ถึกบ่ตัวนั้นเออโอเค
พี่บอตัวนั้นสานี่แปดโมงครึ่งพอดีนะ
โอเคพอดี
วันนี้แปดโมง
เนี่ยอีบ่พ่อเมจูทางหลังอ่ะเอ
โอ้ลาลาแม่ตู้เอ้ย
อ
แซ่บหลาย
เซบงไป
แบก
ข้าวสวยข้าวแรงมื้อนี้เรียบร้อย
ขอบใจผู้ใจขอบใจ
โอ้ย
แล้วก็
ผู้ใจ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดีใจ
ม่วน
ทั้งสองคนเลยมื้อนี้เว้ย
ตามุ้ยก็ดีใจพวกค่อยก็ดีใจ
โอ้ย มื้อเที่ยงแม่ตะมวยมื้อแรงแม่ตุ้งโนตะตุ้มมา
ขอบใจผู้พามาพร้อมเด้ อเมตุมอนเมตุตุพันธ์ด็อกเตอร์คำพันธ์
ได้แล้วขอบใจหมดเจ้า
เอ้ยกินแซ่บมาม่วนพอใจ เมื่อหน้ามาใหม่เนาะมีโอกาส
ดามาใหม่เลย
ไปใส่กระสวนขอบใจ
โอโอกาสหน้ามีแห้งมาใหม่อีก <laughs> ม่วนแซ่บ
เขาไปบ้านวันนี้.